การลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หนึ่ง ลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุภายในเดือนพฤศจิกายนนี้เทศบาลตำบลสนมขอเชิญชวนผู้ที่มีอายุ ห้าสิบเก้า ปีและจะมีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์นับจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรือเป็นผู้ที่เกิดก่อนวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด และมีภูมิลำเนาในเขตพื้นที่แต่ยังไม่ได้ไปลงทะเบียนเพื่อขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหรือผู้ที่ได้ย้ายทะเบียนมาใหม่ก่อนหรือภายในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ประสงค์จะรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คือตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สามารถไปลงทะเบียนเพื่อแสดงความจำนงขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ด้วยตนเองหรือมอบหมายให้ผู้อื่นเป็นผู้ยื่นคำขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแทน ณ สำนักงานเทศบาลตำบลสนมอาคารกองช่างชั้นสองห้องกองการศึกษาโดยเตรียมเอกสารดังนี้ หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรอื่นที่ออกโดยหน่วยงานของรัฐที่มีรูปถ่ายพร้อมสำเนา สอง ทะเบียนบ้านที่เป็นปัจจุบันพร้อมสำเนา สาม สมุดบัญชีเงินฝากธนาคารพร้อมสำเนาสำหรับกรณีที่ขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่ประสงค์ขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผ่านธนาคาร
ผู้สูงอายุจะคอยดูแล คนเฒ่าคนแก่นั่นคือหัวใจ ทั้งการศึกษากีฬาก้าวไกล ถนนน้ำไฟทั้งประเพณี
สอง ลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพความพิการภายในเดือนพฤศจิกายนนี้เทศบาลตำบลสนมขอเชิญชวนให้คนพิการที่มีความประสงค์ขอรับเบี้ยความพิการที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนมาก่อนหรือคนพิการที่ย้ายทะเบียนบ้านมาใหม่ก่อนหรือภายในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไปลงทะเบียนเพื่อแสดงความประสงค์ขอรับเงินเบี้ยความพิการด้วยตนเองหรือมอบหมายให้ผู้ดูแลยื่นคำขอแทนโดยแสดงหลักฐานการเป็นผู้แทนดังกล่าวโดยให้ผู้ที่เชื่อถือได้รับรองสถานะคนพิการแต่ต้องนำหลักฐานของคนพิการและผู้ดูแลคนพิการไปแสดงต่อเจ้าหน้าที่ด้วยได้ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สอง พันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ด้วยตนเอง หรือมอบหมายให้ผู้อื่นเป็นผู้ยื่นคำขอรับเบี้ยยังชีพคนพิการแทน ณ สำนักงานเทศบาลตำบลสนม อาคารกองช่าง ชั้นสอง ห้องกองการศึกษา โดยเตรียมเอกสารดังนี้ หนึ่ง บัตรประจำตัวคนพิการตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนพิการ สอง ทะเบียนบ้านที่เป็นปัจจุบัน สาม สมุดบัญชีเงินฝากธนาคาร สำหรับกรณีที่ผู้ขอรับเบี้ยความพิการ ประสงค์ขอรับเงินเบี้ยความพิการผ่านธนาคาร พร้อมสำเนา สี่ บัตรประจำตัวประชาชนของผู้ดูแลคนพิการ กรณีเป็นผู้ยื่นคำขอแทนคนพิการ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ งานสวัสดิการสังคม สำนักปลัดเทศบาล เทศบาลตำบลสนม โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สี่ ห้า แปด เก้า ศูนย์ สาม แปด ต่อ หนึ่งเก้า ประสบพบเห็นผู้ประสบปัญหา ปรึกษางานสวัสดิการและสังคม